สวัสดีจ้า วันนี้ก็มามืดค่ำละ <coughs> วันนี้นอนตื่นเอา5:30แล้วก็เตรียมตัวไปดูข้าว ช่วง6 โมง เพิ่งกลับเข้าบ้านนะคะ ก็อาการก็มีไอแล้วก็มีเสมหะ แต่เราก็ยังกินของย่างของมันเดี๋ยวนี่จะเป็นแหนม นี่จะเป็นขนมกุ้ยช่าย แล้วก็ไปเอาอันนี้มา มะขามป้อม เคี้ยวๆเผื่อ <coughs> ช่วยเรื่องอาการไอได้นะคะ ไอมาหลายวันแล้วจิบน้ำร้อนตลอด ก็เลยลองเอามะขามป้อม กินหมดไปลูกหนึ่งแล้ว นี่จะเป็นน้ำอุ่น อุ่นไปหาร้อน มาจ้ามากินแหนม 2 ทุ่มกว่า ขิง มันไม่อยากกินข้าวเลยนะ <coughs> ตอนขากลับฝนตก ได้ใส่เสื้อกันฝนกลางทาง ภูเก็ตฝนตกบ่อยมาก ขิง <coughs> ไม่ใช่กินเสร็จแล้วก็ไอหนักกว่าเดิมนะ คืนนี้ก็ตื่นมาทำงานเหมือนเดิม กว่าจะนอนก็ประมาณสัก4 ทุ่ม ตื่นตี 2เพราะว่าวันนี้นอนเยอะช่วงเย็น ตื่นตี 2คราวนี้ก็ทำงานยาวถึงสว่างเลย ร้อน <coughs> ใส่น้ำร้อนเยอะเกิน นี่เป็นขนมกุ้ยช่าย ดูเวลา <coughs> จะ5 นาทีแล้ว น้ำมูกไม่มี มีแต่ไอกับเสมหะ แล้วก็ตัวรุมๆนะคะ ข้าวไม่ค่อยอยากกินอ่ะ ตอนนี้ฝนก็ลงเม็ด <coughs> น้ำหนักน่าจะลงอยู่มั้งเนี่ย เดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักดู ว่าน้ำหนักลงกี่กิโล เดี๋ยวชั่งก่อน ปกติแล้วน้ำหนักอยู่ที่54นะคะ กินข้าวไม่ค่อยได้นี่น้ำหนักลงไปเท่าไหร่ ลงไปโลกว่า53เป๊ะ ปกติจะ54กว่า53เป๊ะเลย ยังมีพุงมีเอว กินอ่ะ กินได้น้อย กินวันละมื้อได้มั้ง บางครั้งก็แบบจิบน้ำทั้งวัน จิบน้ำอุ่นทั้งวันเลย ก็มาทักทายเพื่อนๆ เพราะว่า <coughs> วันนี้ก็ไม่ได้ลงงานเลย พักผ่อนนอน ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่รัตน์นะคะ เดี๋ยวก็จะไปนั่งกินต่อ เมื่อเช้าก็ไปเดินออกกำลังกาย เพื่อให้มีร่างกายมันกระชุ่มกระชวยสดชื่นขึ้นมาหน่อย พอเดินเสร็จกลับเข้าบ้าน <coughs> ก็หาอะไรกินแล้วก็นอนก็พักผ่อนทั้งวันเลยวันนี้ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็เจอกันใหม่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่รัตน์พาแซบด้วยนะคะ สวัสดีจ้า